ช่วงซักซ้อม 30 วินาทีก่อนที่เราจะโชว์
ผมเห็นถึงความพร้อมของเขาแล้ว
มีอะไรยังไงแต่หนึ่งโชว์เท่านั้นในแต่ละสีที่จะต้องมีคือ1 นาทีไม่เกิน 1 นาทีถูกต้องครับ โอ้ยนี้ ความพร้อม ผู้นำสีรับไมค์พร้อมแสดงโชว์1 นาทีครับเชิญ สีม่วงนะพร้อมแล้วส่งสัญญาณให้จังหวะได้เลยนะครับพร้อมเรียนเชิญ เชิญครับสีม่วงได้เวลาโชว์ สีอื่นงดการใช้เสียงก่อนนะครับสีอื่นๆนะครับ
พี่ MC คะ
จ๋า
ทีมที่โชว์ให้มาตรงกลางได้ไหมคะ
สีที่โชว์เรียนเชิญด้านหน้านี้ดีกว่าครับมาตรงนี้นะตรงนี้
เพราะว่าฝั่งนี้มองไม่เห็น
ตรงนี้เลยมา ขอบคุณสีน้ำเงินมากขอเสียงให้กับสีน้ำเงิน
โอเคนะโอเค
กำลังหันครับ
ฮิปโปพร้อม ฮิปโปพร้อม3 4